เพลงที่หนึ่ง เพลงงามแสงเดือน ใช้ท่าสอดสร้อยมาลา ท่านาฏยศัพท์คือ ตั้งวงระดับแง่ศีรษะ หรือที่เรียกว่าตั้งวงบน และท่านาฏยศัพท์ต่อมา ใช้ท่านาฏยศัพท์คำว่า จีบ การจีบนิ้วโป้งจรดข้อแรกของนิ้วชี้ ส่วนนิ้วที่เหลือกรีดออกให้ตึงเป็นจีบหงายระดับชายพก
งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ
และนาฏยศัพท์ของคำว่าย่ำเท้า จะยกเท้าและวางเท้าสลับกันตามจังหวะ
ขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย